หวยเป็นเรื่องที่ทุกคนใจจดใจจ่อแต่คุณเคยคิดมาก่อนไหมว่าการจุดธูปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสามารถช่วยให้คุณเป็นเศรษฐีได้หรือไม่ นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจจากนักร้องลูกทุ่งสาวดวงเฮงฮาย อาภาพรนครสวรรค์ที่เผยเลขชัดๆจากการจุดธูปขอพรและทำให้แฟนๆตื่นเต้นกับโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีในงวดนี้ ในวันที่หวยออกฮาย อาภาพรได้จัดการจุดธูปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่ที่ดูแล พร้อมกับอุทิศความเคารพด้วยคำว่า ขอนะพ่อนัก เพื่อให้แฟนๆได้นำเลขไปเสี่ยงดวงในงวดนี้ ซึ่งเธอไม่ได้แค่จุดธูปเท่านั้นแต่ยังโชว์เลขที่ฐานพระพิฆเนศโบราณด้วย และยังเปิดเผยอีกว่าเลขที่เธอได้จากธูปนั้นตรงกับเลขที่ยายฝันเห็นเลย หลังจากการจุดธูปเสร็จสิ้นฮายได้เผยเลขที่ได้จากธูปคือ 492 และ 82 นอกจากนี้เธอยังแชร์เลขบ้านของตัวเองว่า 126 6 และ 126 7 รวมถึงเลขที่ฐานพระพิฆเนศคือ 2471 พร้อมกับแคปชั่นที่น่าตื่นเต้นว่า พรุ่งนี้รวยค่ะทุกคนจุดธูปกับแม่เล้งเอาแต่พอดีนะอย่าเล่นเกินตัวนะทุกคน แต่คุณรู้ไหมว่าการจุดธูปขอพรนั้นมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อท้องถิ่น และวัฒนธรรม ที่ลึกซึ้ง และว่าทำไมผู้คนอีกหลายคนก็ยังคงเชื่อในการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อหวังผลลัพธ์ที่ดีในชีวิต อย่างไรก็ตามการเสี่ยงดวงนั้นเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะแม้ว่ามันจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณรวย แต่ก็มีความเสี่ยงที่คุณอาจสูญเสียเงินได้เช่นกัน ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจเสี่ยงดวงลองถามตัวเองดูว่า คุณเชื่อในการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ และคุณพร้อมที่จะรับความเสี่ยง เพื่อโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีหรือไม่ อย่าลืมว่าความสำเร็จในชีวิตนั้นไม่ได้มาจากแค่การเสี่ยงดวงแต่มาจากความพยายามและความมุ่งมั่นของคุณเองด้วย สุดท้ายนี้ถ้าคุณสนใจอยากรู้ข่าวบันเทิงอื่นๆ อีกมากมาย สามารถคลิกเข้ามาอ่านที่ https://www.thairath.co.th/entertain ได้เลย